ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโตไปด้วยกัน Family Journey นะครับในคลิปนี้นะครับอยู่กับพ่อสโตนนะครับคลิปนี้ครับอยากจะมาแนะนำครับไอเทมนะครับที่พ่อสโตนเนี่ยเพิ่งซื้อนะครับให้กับลูกสตรองนะครับวัย 4 ขวบนะครับ นี่ก็คือโต๊ะกิจกรรมอเนกประสงค์ 4 in 1 นะครับจากแบรนด์ VTech นั่นเองครับ ซึ่งพูดถึงแบรนด์ VTech นะครับก็เป็นแบรนด์ของเล่นชั้นนำระดับโลกนะครับผลิตของเล่นมามากมายนะครับหลายสิบปีแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นที่เป็นลักษณะส่งเสริมการเรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นของเล่นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับซึ่งโต๊ะตัวนี้นะครับที่พ่อสโตนจัดมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ลูกสตรองนะครับในช่วงวัย 3 ขวบเนี่ยเห็นพ่อสโตนเนี่ยทำงานอยู่บ่อยๆครับแล้วชอบมาบ่นนะว่าอยากทำงานด้วยนะครับอยากได้โต๊ะทำงานอยากได้โน้ตบุ๊กของตัวเองบ้างนะครับอยากได้มือถือของตัวเองบ้างก็คือเขาเห็นเราทำอะไรอ่ะเขาอยากทำตามนะครับเราก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวตอนวันเกิด4 ขวบเนี่ยคิดว่าอยากจะถอยโต๊ะทำงานให้เขานะครับเพื่อที่ว่าเวลาพ่อสโตนทำงานเนี่ยโอเคลูกก็จะได้มีโต๊ะทำงานนะครับเหมือนว่าได้ทำงานไปด้วยนะครับเป็นของตัวเองนะหลังจากที่แกะของขวัญกันไปนะครับแล้วก็ให้ลูกได้ทดลองเล่นเนี่ยเขาชอบมากนะครับ
ตามหน่อยตามหน่อย
เปลี่ยน
อ๋อได้แล้วหนึ่งอัน
เหล็กสี่
เก่งมาก อีกนิดนึง
แรงแรง
เออ มันไม่ยอมตาม
มาพร้อมกันนะไปดู
1 2 3เย้
ดูสิมันคือพวกนี้
ดูให้ครบก่อนยังไม่ครบเลยดีใจไวมาก
พวกนี้คืออะไร
เป็นยังไง
โอ้โห ว้าว
ด้านที่มีสปริงใส่ขั้วลบ
เหรอ
ใช่ ไปค่อยๆกดเข้าไป
B C D E F G H I J K L M N O P.
Awesome!
คุยอะไร
Yeah.
Super windy today.
Yeah. Yeah.
Don't forget to wear a jacket if you go out.
Yeah.
คือลูกซองเนี่ยสามารถที่จะนั่งอยู่กับที่แล้วก็จดจ่อนะครับแล้วก็เวลาที่เขาเล่นกับโต๊ะตัวนี้เขาสนุกไปกับมันแล้วก็นอกจากนั้นคือได้เรียนรู้ได้ความรู้ไปด้วยนะครับใครที่สนใจโต๊ะตัวนี้นะเดี๋ยวดูรีวิวไปด้วยกันในคลิปนี้นะครับโต๊ะตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยเขาออกแบบมานะครับถ้าเกิดดูตามกล่องเลยนะครับก็จะเหมาะสำหรับเด็กๆที่อายุ 3-6 ปีนะครับก็คือหมายความว่า 3 ขวบเนี่ยเป็นวัยที่โอเคสามารถที่จะนั่งอยู่กับที่ได้แล้วนะครับสามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อมือได้นะครับกดได้เขียนได้แบบนี้ครับก็เริ่มใช้ได้นะจุดเด่นของโต๊ะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือ 4 in 1 นะครับ 4 in 1 มีอะไรบ้างนะครับฟังก์ชันที่1นะครับก็คืออยู่ในส่วนด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นแผงกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ถ้าลูกเรากดเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยคุยกับลูกของเรานะครับ เหมือนกับได้ฟังจากเจ้าของภาษาเลยนะครับ
อันนี้โต๊ะกิจกรรมของเราและปุ่มนี้ปุ่มเปิดและปุ่มก็เป็นปุ่มปิดด้วยกด
ปุ่มนี้เปิดใช่ไหม
Hi, this is James speaking.
ด้านบนของโต๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็น A ถึง C อยู่เนี่ยเป็น Interactive หมดเลยนะครับ ก็คือลูกเราสามารถกดได้หมดเลยนะครับ ลองยกตัวอย่างนะ สมมติกดตัว R ตรงนี้นะ ฮะ
R is for rocket. Many lights can you? Oops. Orange, circle. 7, 6.
ฟังก์ชันที่2นะครับก็คือการที่เป็นกระดานดำนี่ถ้าพับขึ้นมาแบบนี้ฮะ ลูกก็สามารถเอาพวกสีเทียนต่างๆเนี่ยมา ขีดเขียนวาดรูปได้เลยนะครับ อยากรู้จังเลยว่าเต่าคิดอะไรอยู่
มันคือสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น โอ้โห น่าเล่นมากเลยนะ
แล้วที่สไลเดอร์
นี่มันคือสไลเดอร์ ถ้าเราไหลตรงนี้ก็แบบวิ่
มันเร็วมันเร็วมาก
งเลยใช่ไหม เร็วไหม เป็นสไลเดอร์ที่มีความซับซ้อนมากเลยนะครับ น่าตื่นเต้นมากๆเอาปรบมือนะครับ
ใช่
ผลงานในวันนี้ โอ้โห
แล้วจะเก็บสีเทียนจะไว้ตรงไหนล่ะ
สุดยอดจริง ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ที่เก็บอุปกรณ์นะครับ พวกสีเทียน สีไม้ หรือว่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับ อุปกรณ์วาดเขียนต่างๆ ก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันที่3นะครับ ก็คือมันจะมีที่หนีบอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าอยากให้ลูกเราวาดภาพนะครับ ก็เอากระดาษมันหนีบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็การที่มัน ตั้งแบบนี้นะครับ คือหมายความว่าเวลาลูกเรานั่งวาดนะครับ ตัวสรีระของเขาครับ ก็เหมือนกับไม่ต้องโค้ง ไม่ต้องงอลงไปครับ เราก็สามารถฝึกให้ลูกเราเนี่ยนั่งหลังตรงๆนะครับ แล้วก็โอเค วาดภาพนะครับ วาดรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูสิ ผลงานเป็นไง ว้าว Great job และฟังก์ชันที่4นะครับ ก็คือจะมีกระดานอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆนะครับ สามารถที่จะให้ลูกเราเนี่ยฝึกเขียนได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กางออกมานะครับ ก็จะเป็นแผ่นเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวปากกาให้นะ แบบนี้เลยนะครับ ลูกเราสามารถที่จะฝึกเขียนตัวอักษรอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งมันจะมีไกด์ให้นะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องนะครับ
Let's learn to write. Awesome! Awesome!
โอเค
You wrote.
คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดกันบ้างนะครับ ที่เจ๋งมากเลยของโต๊ะตัวนี้นะครับ คือมันมีเกมให้เล่นอีกเยอะมากๆเลยที่เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับ เพิ่มเข้าไปได้นะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีมาให้ในกล่องนะครับเหมือนแผ่นเกมอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะเรื่องของ My Body นะครับ วันนี้สมมุติอยากให้ลูกเรียนรู้เรื่องของร่างกายตัวเองอ่ะเล่นเกมนี้นะครับ หรือวันนี้อยากจะเล่นกันเรื่องดนตรีนะครับ นี่ก็แผ่นเกมนี้เลยนะครับเนี่ยมีส่วนของที่เป็นเหมือนเปียโนด้วยนะ อันนี้กดได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของชุดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฟาร์มนะครับ เรื่องของสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเมืองนะครับ แล้วก็มีเกมนะครับที่เป็นเรื่องของตัวเลขการนับจำนวนนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
Not 8.
โอ้
Excellent.
yes แล้วก็เรื่องของห้องเรียนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กนะครับ แล้วก็อันนี้ advance ขึ้นมาหน่อยนะสตองเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ง่ายนะครับ คือเรื่องของฤดูกาลนะครับ
Okay, let's try another one.
อริยาอริยาอริยา
ก็ถ้าใครที่อยากสอนลูกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฤดูต่างๆ เรื่องของเดือนนะครับ เรื่องของวันแบบนี้เราก็มีสื่อการสอนแล้วนะ อันนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ซองชอบเหมือนกัน เป็นเรื่องของโลกใต้ทะเลนะครับ แล้วก็มีเรื่องของรูปทรงด้วยนะครับ มันก็จะมีเกมให้แบบล่าสมบัติด้วยนะครับ ล่าสมบัติเป็นรูปทรงต่างๆ อยู่ในนี้นะ เกมหาสมบัติครับ
Let's find the lost treasure. Listen to the clue.
ฟังให้ดีนะ
It's an orange circle. Orange circle. Great!
ทีนี้วิธีการที่เราจะเล่นก็ไม่ยากลูกๆของเราสามารถทำได้ง่ายเลยนะครับ ที่โต๊ะเนี่ยมันจะมีรูให้เสียบอยู่นะครับ ก็วางเข้าไปแล้วก็เสียบได้เลยแบบนี้นะครับ นี่สมมุติจะเปลี่ยนเกมนะครับ แค่ดึงออกมานะครับ แล้วก็เสียบ เข้าไปนะครับ พ่อโซนชอบมากเลยนะ ตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเรามีโต๊ะกิจกรรมเนี่ย9โต๊ะเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนกิจกรรมเล่นกับลูกของเราได้9ชนิดเลยนะครับ อันนี้ชอบมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับโต๊ะกิจกรรมตัวนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยพ่อสโตนก็รู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับลูกวัย4ขวบตอนนี้นะครับ ลูกเนี่ยสามารถที่จะจดจ่อนะครับ แล้วก็นั่งอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับได้นะ บางที ทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง เราทำกันบนพื้นบ้าง บางทีลูกนั่งอยู่แป๊บนึงเดินวิ่งไปแล้วนะ แต่ตัวเนี้ยทำให้เขาอะนั่งอยู่กับที่ได้ แล้วด้วยความที่ฟังก์ชันมันเยอะนะครับพอเบื่อเรื่องการเขียนก็ไปเล่นเกมบ้าง พอเล่นเกมเบื่อละอยากจะเต้น อยากจะขยับตัวก็กดเพลงก็ลุกขึ้นมาเต้นบ้างนะครับ
Pop music.
ท่าต่อไป อ้าวตึงตึดึง ตึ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 ดึง บางทีอารมณ์ศิลปินอยากวาดรูปก็กางแผ่นวาดขึ้นมาบ้างนะครับ ก็คือมีอะไรให้ทำเยอะแล้วเขาอยู่กับตรงนี้ได้นานนะครับ แล้วก็ เวลาที่ พ่อสโตนเนี่ยทำงานเขาก็เหมือนกับมานั่งทำงานอยู่กับเรานะครับ อยู่ได้นานเลยนะเราก็สบายใจนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสบายใจกว่าให้ลูกเราไปดูทีวี หรือว่าไปดู iPad อะไรแบบนี้เพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะไหลไปเจออะไรบ้าง แต่ว่าโอเคฟังก์ชันที่มันอยู่ในโต๊ะตัวนี้เราก็สบายใจได้ว่ามันเหมาะสมกับลูกของเราในการที่จะเรียนรู้จริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจโต๊ะกิจกรรม 4 in 1 จากแบรนด์ VTech ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อสโตนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถไปกดกันได้นะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามหรืออยากคุยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องโตไปด้วยกัน Family Journey นะครับ สวัสดีครับ G
G
H I J K
I J N O P
Q R S T U V
T U V
W X Y ตัวอะไรหายไป
Y.
Y Yay! Now I know my ABC. Next time won't you sing with High five man?
ทำงานเสร็จแล้วครับ
เก่งมากครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้มาเล่นใหม่นะ
ครับ
โอเค
ยัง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 โอ้ยัง
อ้าว